ฟักทองมะเขือม่วงแตงกวาพริกหยวกไม่ใช่เวลามาลังเลแล้วนะครับคุณลูกค้าสิ้นหวังแล้ววันนี้ทั้งหมด service เลยครับ
ตอนคุณยาเคปาจิ
ใช่ฉันจะเอาอันนี้เอาอันนี้เอา
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะพ่อค้าคนนั้นน่ะหน้าใหม่อย่างนั้นเหรอ
เอามานี่เอามานี่
ของฉัน
ฉันสินะ
คราวหลังแวะมามุงใหม่นะครับ
ขอต้นหอมนะครับ
ต้นหอมขอบคุณนะครับต้นหอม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 มา ขายหมดแล้ว แต่สิ้นหวังแล้วเอาอย่างอื่นนอกจากต้นหอมไปเลยสิครับ
ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะแกนะ
คุณลุง
แกน่ะทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นอ่ะฮะแกอะไรก็ service ท่าเดียวเลยเนี่ยฮะ
ที่คุณลุงพูดมานะในการค้านะ service นั่นสำคัญมากอันดับหนึ่งเลยนะครับ
แต่ระดับการ service ของแกน่ะมันมากเกินไปพอสักทีเลยนะรีบไปส่งของซะไป
ครับ
ขอโทษนะไม่เป็นไรใช่ไหมหนูน้อย
ครับ
ยังมีต้นหอมอยู่นะ อันนี้จ้ะ
มีอยู่สินะต้นหอมลาลาลา อ้าว
นะโธ่สิ้นหวังซะแล้ว
อะไรอะยาแค่ปจิเมื่อกี้นี่นะ คือนี่ยาแค่ปจิกำลังสิ้นหวังอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอโอ้จ้า
พวกหนูน้อยเมื่อกี้นี่นะ ช่วยฟังหน่อยนะเรื่องราวสุดงี่เง่าของฉัน <laughs> คือมันจะลืมถามคุณลุงไปซะสนิทเลยว่าให้เอาผักไปส่งที่ไหนอะแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นหรอกนะนั่นยังมีผักที่จะต้องเอามาส่งไปด้วยเหมือนกันนะ <laughs> โธ่สิ้นหวังซะแล้วเตือนหัวเราะเยาะเลย
โอ้ นั่นนี่ยาแค่ปจิก่อนที่จะสิ้นหวังแบบนั้นนะถ้ากลับไปที่ร้านแล้วก็หยิบผักแล้วถามคุณลุงว่าจะให้เอาไปส่งที่ไหนแล้วเป็นยังไงหรอ
ฮะ ฉลาดไม่เมาเลยนะเธอเนี่ย
ใครๆก็รู้
งั้นรีบกลับไปถามคุณลุงแล้วนะ
โอจารุมารุ
วันนี้แหละเจ้าชาคู่ท่านเอ็นมาคืนให้ได้เลยนะกอง
เย่เย่
โอ้ยพวกเจ้านี่ตื้อจังเลยนะชาคุอันนี้เป็นของข้าพเจ้านะ
พูดอะไรออกมาน่ะอันนั้นเป็นของท่านเอ็นมาไม่ใช่เหรอ
โอจารุมารุหน้าไม่อาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรยะ
ฉันจะรับปัญหาเอง
คนนี้ใครอ่ะ
อ๋อคุณยาเคปจินะ
ใช่แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
โอจารุมารุคนนี้เอาชาคุของท่านเอ็นมาไปนะสิ
แบบนั้นเราจะรู้มาดูผิดนะเอาคืนเข้าไป
พูดอะไรนะดูนะชาโคน่ะเหมาะกับข้าพเจ้าสุดๆขนาดนี้เลยนะโอจ้า
จริงด้วยพวกเธอน่ะตัดใจซะ
โอจารุมารุคนนี้หยิบชาคุที่ท่านเอ็นมาวางไว้ประจำอำเภอใจนะกองรู้หรือเปล่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาคืนเข้าไป
นี่เจ้าไม่ลองคิดดูสักหน่อยเหรอเจ้าพูดว่าจะให้ข้าพเจ้ากับชาคุที่สนิทสนมกันแยกออกจากกันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ทำมันนั้นไม่ได้หรอกพวกเธอน่ะตัดใจซะ
ชาคุมันไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อยนะ
จริงด้วยเอาคืนเข้าไป
เจ้าเป็นพวกใครกันแน่นะ
คิดให้ดีๆแล้วพูดออกมาเลยสิกองพูดเลย
ข้าพเจ้าเป็นฝ่ายถูกนะ
พวกเราต่างหากดิ
ข้าพเจ้า
พวกเรา
ข้าพเจ้า
ของเรา
เฮ้ยสิ้นหวังแล้วฉันไม่เข้าใจเลยสักนิดไม่ว่าจะนะข้างไหนก็เถอะ
อะไรกันเมื่อกี้มีสายฟ้าแลบแบบด้วยไม่ใช่เหรอน่ากลัวจังปี
วันนี้เอาเป็นว่าขอตัวก่อนนะ
อย่าเยี่ยมยอดมากเลยท่านยาเคปจิใช้สายฟ้าด้วยความสิ้นหวังไล่พวกยักษ์เล็กไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะขอรับสายฟ้า กระผมนึกขึ้นได้ท่านยาเคปจิคนนั้นก็คือท่านอินาซึมะเพราะดูแล้วใบหน้าแบบนี้ก็เหมือนท่านอินาซึมะนะ
อ้าวคุณยาเคปจิไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ดูเป็นคนอยู่ไม่สุขจริงๆ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยคนสูงอายุขนาดนี้เดินแบกของที่ท่าทางหนักสักขนาดนี้อยู่แท้ๆไม่ว่ายังไงไม่ว่ายังไงทุกคนมองเห็นแต่แซงทำเป็นไม่เห็นกันเลยเนี่ย โลกจบสิ้นแล้วน่าสมเพชสิ้นดี
นี่ยาเคปจิไม่ต้องมาโมสมเพชคนอื่นแล้วไปช่วยยายแก่คนนั้นแบกของจะเป็นยังไงล่ะโอจ้า
เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ ยายครับจะไปที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะแบกให้เองครับยายคนที่สูงอายุแบกของหนักขนาดนี้เนี่ยผมทนอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกครับให้ผมจัดการเองคุณยาย
จริงเหรอ
งั้นฝากอันนี้ด้วยนะ
ด้วย
อ้าวอะไรกันดีแต่ปาก
ไม่ได้เรื่องเลย
ใช่ช่วยไม่ได้เองก็ได้โถเอ้ยผิดหวัง
โอจ้าโอจ้าอย่าแค่ปจิพูดจาใหญ่โตแต่ทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยสิ้นหวังแล้ว กระชุกครับคุณลุงครับขอแตงกวาอันหนึ่งครับ
เฮ้ยนี่แกแล้วเรื่องส่งของมันจะทำยังไง
พี่เองนี่ก็มีพลังของ100 คน
โอ้
ยา
คุณยาย
ของกันเถอะโอ้ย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 
ไม่สามารถทนนิ่งเฉยเมื่อเห็นผู้สูงอายุเดินแบกของที่ท่าทางหนักผมจะแบกทุกคนไปส่งจนถึงบ้านให้เรียบร้อยเองเลยครับคุณยาย
โอ้คุณยายเคปจิสุดยอด
แบกพวกยายๆได้อย่างง่ายได้อย่างนั้นเลย
นั่นคือพลังสายฟ้านะขอรับพลังสายฟ้านะขอรับ
แต่ว่านั่นน่ะดูท่าทางน่าสนุกจังเลยเนาะข้าพเจ้าก็อยากกลับบ้านแบบนั้นบ้างจังเลยโอ๊ตจ้า
ครับนี่ครับครับขอบคุณครับครับนี่ครับครับถึงแล้วครับถึงแล้ว
ใจจ้า มาแล้ว
นี่ยาแค่ปจิข้าพเจ้าอยากจะหมุนหมุนแบบนั้นด้วยแบกข้าพเจ้าไปส่งถึงบ้านด้วยการหมุนหมุนแบบนั้นด้วยข้าพเจ้าเป็นบุตรของผู้สูงศักดิ์นะก็จะเดินคนเดียวมาลำบากนะ คำขอบคุณมีให้เพียบเลยนะ ว่ายังไงตอบกลับหน่อยสิเอาจ้า
ดูเหมือนคุณยาเคปจิจะไฟมอดแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนว่าจะใช้พลังสิ้นหวังจนหมดแล้วละขอรับ
โอ้จ้า ว้าโอ้จ้าจริงด้วยแหล่งพลังงานของพลังสิ้นหวังก็คือแตงกวายังไงเล่าเดนบอกไปเอามาซะ
เดนโบรับทราบไปแล้วขอรับ เร็วมาก
นี่ยาเคปจิกินแตงกวานี่สิพลังสิ้นหวังก็จะได้กลับออกมาไง ใช่แล้วกินลงไปซะเอาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยใช่แล้วแบบนั้นนั่นแหละ เฮ้ย โอ้จ้าเป็นไงบ้างพลังสิ้นหวังเต็มเปี่ยมแล้วหรือยังล่ะเออจ้า
ก็แค่ปจิจบแล้ววันนี้
โอ้จ้า
เย้ สิ้นหวังแล้วเอามาเลยขโมย
โอ้จ้าวันนี้อยากแค่มาจีเต็มที่เลยนะ
เป็นแบบนี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ